เจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงเล่นชุดใหญ่ต่อเนื่องพร้อมมีส่วนร่วมกันทำประตูให้กับ โอ เอช ลูเวิน ต้องบอกว่าคลิปนี้เราชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยแฟนบอลบุรีรัมย์พูดคุยเรื่องราวของเจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวเตะของทีมชาติไทยของสโมสร โอ เอช ลูเวิน ในลีกของเบลเยียมนะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาการแข่งขันของจูปิแลลีกของเบลเยียมเป็นการพบกันระหว่างเก้งและก็ โอ เอช ลูเวิน นะครับซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยากของ โอ เอช ลูเวิน เหมือนกันเพราะว่าเก้งเนี่ยเป็นทีมของหัวตารางของลีกเบลเยียมนะครับเกมนี้เจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตามีชื่อเป็นสำรองก่อนเกมนะครับและโอกาสของเจ้าแบงค์เนี่ยก็ลงมานาทีที่เจ็ดสิบสองซึ่งทีมกำลังตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าสถิติของเจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาในเกมนี้เนี่ยลงเล่นสิบแปดนาทีจ่ายบอลแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสทำประตูหนึ่งครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของเก้งหนึ่งครั้งและชนะดวลต่อตัวต่อตัวสองครั้งนะครับต้องบอกว่าสถิติดีจริงๆสำหรับเจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบงค์ถูกส่งลงมาสำรองโค้ชกาเซียไว้ใจแบงค์นะครับและแบงก์ก็ไม่ทำให้โค้ชผิดหวังนะครับโดยแบงก์ก็มีส่วนร่วมในการที่จ่ายกับยอนเทอร์สไตซันไขว้ต่อให้กับโจนาธานบูเนตยิงตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในนาทีที่แปดสิบห้านะครับถือว่าเพลย์นี้เนี่ยแบงค์มีส่วนร่วมกับทีมค่อนข้างเยอะเลยเป็นคนที่ต้องบอกว่าจ่ายบอลได้ดีจ่ายบอลได้แรงแล้วก็เป็นส่วนร่วมในการทำประตูนะครับถือว่าเป็นช็อตที่แบงค์พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับจังหวะนี้นะครับต้องบอกว่าลีกของเบลเยียมพอได้รับชมแล้วบอกว่าเกมเร็วกว่าญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นจะเป็นการต่อบอลเนิบๆเล่นบอลกับเท้าแต่เบลเยียมเป็นการโจมตี transition transition ที่รวดเร็วมากๆเลยเป็นบอกบอกเลยว่าเกมเร็วใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับลีกยุโรปอย่างเบลเยียมนะครับก็ถือว่าต้องบอกว่าตอนนี้สัญญาณของแบงค์ทิศทางดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็แบงค์เนี่ยมีการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ยถึงสามเกมติดนะครับพัฒนาอย่างรวดเร็วทั้งร่างกาย แล้วก็โอกาสในการลงเล่นด้วยตอนนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนโค้ชมาเป็นชาวสเปนอย่างกาเซียทำให้เขาชื่นชอบในตัวแบงค์มากขึ้นแล้วก็ทำให้น่าจะมีโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นนะครับก็แบงค์เนี่ยผ่านเรื่องการอาการบาดเจ็บมาละก็หลายคนคงไม่คาดคิดนะครับว่าจะได้รับโอกาสเร็วขนาดนี้ถือว่าแบงค์มีผลงานในการฝึกซ้อมที่ดีแล้วก็สตาฟโค้ชเห็นอะไรตัวแบงค์ถึงทำให้แบงค์ได้มีโอกาสในเกมนี้นะครับก็ถือว่าแบงค์ทำให้เห็นแล้วครับว่าเขาสามารถเล่นในลีกระดับสูงของยุโรปได้แต่ว่าแบงก์ก็อาจจะต้องปรับในเรื่องของเรื่องของความคิดเรื่องของการเล่นร่วมกับเพื่อนอีกนิดนึงเชื่อว่าแบงค์จะทำได้อย่างแน่นอนนะครับเอาใจช่วยเต้าแบงค์นะครับสู้ๆนะครับ ซึ่งหลังจบเกมนี้นะครับเจ้าแบงค์เตรียมบินกลับประเทศไทยเพื่อช่วยช้างศึกลุยคัดบอลโลกกับทั้งจีนและก็สิงคโปร์เราต้องมาดูกันนะครับว่ามาโน่จะจับดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเล่นตำแหน่งไหน เพราะเจ้าตัวไม่ได้เล่นตำแหน่งหน้าเป้ามานานเหลือเกินนะครับหลังจากที่จะเล่นปีกซ้ายปีกขวาซะส่วนใหญ่กับบุรีรัมย์จนถึง โอเอช ลูเวินนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับเชื่อว่าแบงค์มีประโยชน์กับช้างศึกทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแล้วก็แฟนบอลอยากเห็นแบงค์กลับมาเป็นร่างทองแล้วก็ช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะทั้งจีนและสิงคโปร์นะครับก็ยังไงเอาใจช่วยเจ้าแบงค์เหมือนเดิมนะครับเชื่อว่าแบงค์เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีเรื่องของทักษะ สภาพร่างกายที่ดีเชื่อว่าแบงค์จะทำได้อย่างแน่นอนนะครับใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็แชร์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชอบบอลในช่อง Top Football Thailand ด้วยนะครับผม